เนี่ยดูดิเนี่ยชอบนอนเนี่ย ชอบนอนบนตัก หลับแล้ว หลับยัง ก็ถอนหายใจยิ่งกว่าคนในเราอ่ะถอนหายใจดังด้วย ไปสิไป หนักแล้วไปเออ ไป เดี๋ยวเรียกเมนินใหม่ น่ะไปนอนกับเมนินแล้ว ไปนอนกับเมนินแล้ว เมนิน เมนิน ไปดูเลยเดี๋ยวแกล้งคำคุณ เมนิน มาเมนินมา เดินเลย เมนิน มานอนนี่มามาเลยมาไหม เร็ว เมนินมา เมนิน เมนิน มาเร็วมานอนเนี่ยมา มานอนตักนี่มา ไปดูคำคูณ คำคูณมันจะห่วงมาเร็วมาเมนินมา เมนิน มานอนตักเนี่ย มาเร็วมา มาไหมเร็วเร็วเมนินมา เร็วเร็วเร็ว เร็ว เนี่ยไอตัวเนี้ยห่วง เอาเดี๋ยวห่วงเม็ดนิน คำคูณมันห่วง เอาเดี๋ยวเนี่ยไม่ให้ด้วยไม่ให้เม็ดนินมานอนบนตัก ทำไมอ่ะให้แบ่งน้อง ให้เม็ดนินมานอนด้วยได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม เออเดี๋ยว เนี่ยไม่ไม่ให้เมนินมาตัวเองรีบมาเลย ทั้งทั้งที่เมนินก็ไม่อยากมาหรอกเมนินนะเรียกแค่ตายก็ไม่มาหรอก ใช่ไหมเมนินไม่มาหรอก เมนินไม่ได้แย่งเลย เอานอนนี่มา เอาวันนี้มา บนตักมา นอนไหม ครับ
บนนี้
เดี๋ยวตอนแรกอะมันนอนอยู่ตรงนู้นพอแม่แกล้งเรียกเมนินมันเดินมาตรงนี้เลย มันกลัวเมนิน กลัวเมนินมาแย่งแม่ หนูเฉะ หลับแล้วคำคูณ ไปแล้ว